นมแม่นะมันมีสองส่วน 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 นมแม่มันมีสองส่วน ส่วนแรกนมแม่ส่วนหน้า ส่วนแรกนมแม่ส่วนหน้า นมส่วนหน้าสีใส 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 มีแลคโตสเป็นส่วนประกอบ มีแลคโตสเป็นส่วนประกอบ ช่วยขับถ่ายขี้ดีเข้าใจไหมถ้าได้นมส่วนหน้าเยอะ เด็กคนนั้นจะเป็นเด็กที่กินแป๊บๆตื่นมากินอีกแล้วแป๊บๆตื่นมากินอีกแล้วแป๊บๆตื่นมากินอีกแล้วนะคะ น้ำหนักก็ไม่ค่อยขึ้นถ่ายบ่อยถ่ายเป็นน้ำถ่ายเป็นฟองถ่ายเป็นกลิ่นออกเปรี้ยวๆถ่ายจนก้นแดง น้ำหนักเขาก็ไม่ค่อยขึ้นถ่ายเขียว อันนี้หมอก็จะอืม อาการเด็กปกติดีนะ แต่ทำไมมันมีแต่ถ่าย เขาก็จะคิดถึงว่าอ้าว lactose imbalance คือหมายถึงว่าได้รับน้ำตาลแลคโตสเยอะเกิน ก็เลยขับถ่ายดีเกินนะคะเนาะดังนั้นเมื่อรู้แล้วว่าอ๋อนมแม่ส่วนหน้าเยอะ เราจะต้องมีการบีบนมแม่ส่วนหน้าให้ออกไปก่อน ไม่ใช่บีบทิ้งบีบ แล้วก็ให้เขาเก็บเป็นนมสต็อกเก็บไว้แล้วเขียนหน้าถุงว่า นมแม่ส่วนหน้าเอามากินตอนลูกไม่ถ่าย เพราะนมแม่มีประโยชน์ไม่อยากให้เขาสูญเสียนึกออกไหมคะเนาะและบีบบีบบีบจังหวะที่ที่บีบปุ๊บนมข้นหยดที่นาทีเท่าไหร่ก็ตามหยดหยดข้นปุ๊บหยุด แล้วให้ลูกกินนมส่วนหลัง และทำแบบนี้ สามสี่ วันนะคะ เราก็จะเจอว่าโอ้ลูกขับถ่ายดีถ่ายเป็นเนื้ออ่านะคะ น้ำหนักตัวลูกขึ้นดี ตัวลูกก็จะฟูฟูขึ้นอ่าแบบนี้เป็นต้น